ไม่ว่ากันนะ
ไม่อร่อยอย่าว่ากัน
อ่า มาดูตำ
เอาแห้งติดปุ่นกัน
จุดเจ็ดสองว่าปั้น
อันนี้เอาไป
เก็บเส้นกันหมดแล้วเส้นยืดกันหมดแล้ว
ไปเลยฉันเลย
เมื่อตะกี้คุณแม่บอกว่าตำอร่อยกว่า มั่นใจบอ
เขาบอกว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่หันบ่แซ่บบ่ได้บ่ว่ากันเด้อเขาว่า
แล้วก็
เอาเผ็ดไหมคะ
เอาแห้ง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณแม่ ลูกสาว
สิบเจ็ด
เอาแห้งกดนิดนึง
สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีแล้ว
วงเล็บบ่เอาน้ำใส่วงในคนเดียวเป็นน้ำตาลเป็นเนื้อใส่ไหมเอาเนี่ยบีบไล่คนมาบีบ
โอ้พี่ก็ยังไม่ได้ถึงเก็บเส้นอยู่
เช่นบีบฟงเด้
บอฟง
แค่เดียว
อ้าวไม่ดีบ่
ใส่อะไรบ้างไหมคะอธิบายหน่อย
อ้าวน้ำตาลเป็นนัวใส่
ซานีก่อนมากินสูตรพัดสูตรมันไหม
อ่าสูตรเจ้าละสูตรเจ้าละ อธิบายด้วยว่าใส่อะไรลงไปมั่ง
สามารถใส่เทศ
อ่าเอาพูดไปเรื่อย
อันนี้สูตรคุณลูกใส่ อันนี้เยอะนะ เม็ดตะขบนะ
ๆตะขบเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่มะเขือเทศเล็ก
มะเขือเทศโอ้โห
มะเขือส้ม
ใช่
อะไรขาว
น้ำตาล
น้ำตาลไม่ใช่แป้งนัวอ่า
ๆน้ำตาล ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่ใส่ไม่แซ่บ
บ่ใส่บ่แซ่บ
อ่าอันนั้นอะไร น้ำส้ม
มะนาว
มะนาว
น้ำมะนาว
ติดคันไว้
อันนั้น
เดี๋ยวไปซ่องให้
กำลังใช้ครับ
ปลาร้า
ลูกสาวชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตาติ
อะไรนะ
ชื่อติ
ตีบ
ใช่
แม่ชื่อติม
แม่ชื่อ
สิ่งเรื่องเราไปทิ้ง
ลูกสาวชื่อตีบ
แม่ชื่อติ๋ม
เอา
ลูกสาวชื่อตีบเหรอ
ตาลับตีบ
สาวติ๊บ
ตาลับตีบ
สาวติ๊บ
สาวติ๊บ
จะซื้อตาตีบ
อ่ะตั้งชื่อคล้ายๆกันก็เวลาคน เวลาเปลี่ยนนะ โอนมรดกก็จะได้ไม่งงไง
อืม
ถ้าเขาไม่โอนให้ก็ไปเปลี่ยนแค่ตรงมอม้ากับ
อืม
ใช่ไหม
ไปแล้วก็ใส่
ไปแล้ว
ลำอ่อนๆเจ๊มันจะเดี๋ยวก็เผ็ดดีไม่เคยห้อยอยู่นี่นี่
อืมมีตู้จะแข้งไหม
ไปซิมแล้วนะเท
ชิมแล้ว
เป็นแบบ
นี่นะครับตำหลวงพระบาง
ใจ
นางติ๋มนะครับ ร้านนี้ต้องมาเลยนะครับ
แม่แม่ต้องมาดูสีก่อน ใช้ได้ปะ
อ่ะอันนี้คุณแม่คุณแม่กำลังโอนมรดกแล้วคุณแม่ก็ต้องมาควบคุมก่อนนะ มาดูก่อนเลย คุณแม่สี่ใช้ได้ไหม
ได้ได้
ใช้ได้เนาะอันนี้ลูกสาวนะครับ
จะอร่อยกว่า
ร้านนางติ๋มนะครับ หลวงพระบางร้านชื่อดังใครๆก็มานะ อันนี้เป็นลูกสาวให้ลูกสาวตำลูกสาวกำลังจะสืบทอดนะครับ คุณแม่กำลังจะวางมือในเร็วๆนี้นะครับ ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
ร้านนางติ๋มตำโดยนางตีบ ใช่ไหม
ร้านนางติ๋มตามโดยนางนางติ๊บนะนางติบนาง
ตำโดยนางตีบ
ใช่
ติ๊บนางติ๊บใช่ไหม
ซึ่งเป็นลูกสาว
ใช่
นางสาวติ๊บ
นี่ โอ้ไปไปไปนี่ อ่ะ อันนี้สูตรน้ำปู สูตรน้ำปู อันนี้สูตรน้ำปลา <laughs> อันนี้น้ำปูนี่น้ำปลา
น้ำปูอันนี้ปลาแดง
อ๋ออันนี้ปลาแดก
ปลาร้า
สีสันน่ากิน แต่ผมว่าน่าจะกินไม่หมดหรอก ไม่ครับ ต้องคนตัก ตักดู นี่ อ๋อ เส้นมันจะแบนๆเนาะ เส้นมันจะแบนๆอย่างนี้เนาะ อื้อหือ น่ากินจริง
สปาเกตตี้คาโบนาร่าอีกนะคะ มันมากเวลากิน